เตรียมความพร้อมบรรยากาศเทศกาลวันลอยกระทงในบ้านเราค่ะ ที่จังหวัดอุทัยธานีใบตองขายดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ถามว่าเอาไปทำอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ปีนี้หลายหน่วยงานทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและโรงเรียนหลายแห่ง เตรียมจัดงานลอยกระทงอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะทำให้ชาวบ้านที่ปลูกกล้วยน้ำว้า ต่างเร่งตัดใบตองมาวางขายแบบนี้โอ้โหสีเขียวสวยงามจริงๆชาวบ้านเขาบอกว่าตัดใบตองไปวางแผงขายแบบนี้ทุกวันค่ะขายกับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาจะต้องเอาไปทำขนมขายไปทำอาหารขายแล้วต้องใช้ใบตอง ซึ่งปกติเนี่ยจะจัดจะตัดขายวันละห้าร้อยกว่าบาท ขายเป็นแหนบแหนบละแปดขีดราคาสิบบาท ขายถูกกว่าที่อื่น เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาปลูกเอง โดยช่วงลอยกระทงปีนี้มีรายได้เพิ่มอีกหลายเท่าตัว เพราะว่าหลายพื้นที่จัดงาน จึงมียอดสั่งจองใบตองรวมทั้งหยวกกล้วยเข้ามากันเยอะเลย
ส่วนที่ร้าน The Sun Wedding Studio จังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้เกาะกระแสชุดไทย fever นะครับ โดยเฉพาะช่วงลอยกระทง มียอดคนมาเช่าชุดไทยเฉลี่ยวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ ชุด สร้างรายได้งามเลยครับ วันละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งดูจากชุดไทยที่ตั้งไว้ให้ลูกค้านะครับ คือคิวเยอะจนถึงขั้นทางร้านเนี่ยต้องทำป้ายกระดาษแปะไว้เห็นไหมเนี่ยน้องแป้งน้องน้ำ
วันที่เท่าไหร่
เนี่ยฮะ
เออ
กันลืมเพราะว่าคิวเยอะจริงๆ
ค่ะ
แล้วราคามีให้เลือกนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการรับแต่งหน้าด้วยแต่งชุดไทยแล้วเขาแต่งหน้าให้ด้วย
อื ม โอ้ดีจังเลยนะคะคุณผู้ชมเชื่อได้ว่าปีนี้บรรยากาศของเทศกาลวันลอยกระทงเนี่ยน่าจะคึกคักทีเดียว ทีนี้พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปเจียงใหม่กันหน่อยเจ้า ล่าสุดที่ท่าอากาศยานเจียงใหม่เขาปรับเวลาแล้วนะคะปรับเวลาให้บริการในช่วงเทศกาลยี่เป็งวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ โดยสายการบินยกเลิกและมีการเปลี่ยนแปลงเวลาทำการ หลังเวลาหนึ่งทุ่มรวม หนึ่งร้อยหกสิบ เที่ยวบิน เพื่อลดความเสี่ยงจากโคมลอยที่อาจจะเกิดอันตรายต่อท่าอากาศยานได้
ครับ
พร้อมทั้งเข้มงวดมาตรการรักษาความปลอดภัย อย่างเช่น เพิ่มรอบการตรวจการ ตั้งจุดซุ้มตรวจยานพาหนะซุ้มตรวจสัมภาระรวมทั้งของผู้โดยสารด้วย รวมทั้งเพิ่มรอบความถี่ในการตรวจทางวิ่งทางขับเป็นวันละสิบครั้ง เพื่อตรวจเก็บซากโคมที่อาจจะถูกกระแสลมเนี่ยพัดตกลงไป
อืม
ในเขตของการบินนะคะ คือเชื่อได้ว่าหลายคนอาจจะรอคอย เพราะว่าที่เชียงใหม่เนี่ยถ้าเกิดใครที่ไปเทศกาลลอยกระทง เราจะเห็นว่าริมน้ำปิงเขาปล่อยโคมลอยตลอดสาย
อืม
แล้วนี่แหละเป็นจุดที่สำคัญนะคะ
ครับ
ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้มาที่นี่กันค่ะ
อืม ด้านศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคาดว่าเทศกาลลอยกระทงปีนี้จะคึกคักและสนุกสนานกว่าปีที่ผ่านมานะครับ มีเม็ดเงินสะพัดประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ถือว่าเพิ่มขึ้น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน มูลค่าสูงสุดเป็นครั้งแรกในรอบ แปด ปีเลยครับ นับตั้งแต่ปี ห้า เก้า ถึงแม้ว่าค่าใช้จ่ายจะสูงในรอบ แปด ปี แต่ยังพบว่าคนส่วนใหญ่ระมัดระวังการใช้จ่ายอยู่นะครับ สะท้อนว่าอะไร สะท้อนว่าตอนนี้คนไทยมีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย สินค้าราคาแพง เศรษฐกิจยังฟื้นตัวไม่เด่นชัดขนาดนั้น แต่ก็ยังหวังกันนะครับว่าไตรมาสสี่ปีหน้าเป็นต้นไปนู่นเลย เศรษฐกิจจะฟื้น เพราะว่าจะมีเงินดิจิทัลเริ่มใช้จ่ายในเดือนพฤษภาคม ซึ่งน่าจะช่วยกระตุ้นได้ อันนี้คือในกรณีที่เงินดิจิทัลมานะ
ค่ะ
พฤษภานะ ก็น่าจะเป็นไปแบบนั้นนะครับ